นั้นเราจะมีการไหว้พระรัตนตรัย และสวดพุทธมนต์ เพื่อเป็นสิริเป็นมงคลต่อชีวิต ก็ญาติโยม ตั้งใจว่าตั้งใจฟังกันต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบพระพุทธ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวา ติ ยันตุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ โยจามนาโพสกุณสาสโท ปาปะคะโหตุโสปินังอากันตัง พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ ยันตุนนิมิตังอวมังคลัญจะ โยจามนะโพสกุณสาสโท ปาปะคะโหโตโสปินังอากันตัง ธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติตังจตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ ยันตุนิมิตังอวมังคลัญจา โยจามนาโปสกุณสาสโท ปาปะคะโหตุสุปินังอคันตัง สังฆานุภาเวนะวินาสเมน ตุ วิปัสสิสานะมัตตุจักขุมันตัสสะสิริมะโต สิกขิสพเพนะมัตตุสัพพพุทธานุกัมปิโน เวสสพุสานะมัตตุนะหาตกัสสะตปัสสิโน นะมัตตุกกุสันตัสสะมรเสนะปมัตติโน โกนาคมนัสสะนะมัตตุปมนัสสะวุสีมัตโต กัสสปะสะนะมัตตุวิปมุตตัสสะสัพพติ อังคีรสัสสะนะมัตตุสักยพุทธัสสะสิริมัตโต โยอิมังธัมมเตเสสิสัพพทุกขปโนทนัง เยจาปินิพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุง เตชนะอภิสุนามหันตาวิตัสสารธา ยิตังเดวมนุสสานังยังนามัสสันติโคตมัง วิชาจรณะสัมปันดังมหันตังวิตัสสารตัง วิชาจรณะสัมปันดังพุทธังวันตามะโคตมันติ ยะโตหังภคินีอริยายะชาติยาชาโต นาภิชานามิสันจิจปนังชีวิตาโวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสติเตโอตุโสติขปัสสะ โพชังโคสติสังคโตธัมมนังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสติโพชังคาจตถาปเร สมาตุเปกะโพชังคาสัตเตเตสัพพทักษิณา มุนินาสมตคตาภเวตาปหุลิกตา สังวัตตันติอภิญญายานิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทา เอกัสมิงสมเยนะโถโมคคลานันจากัสปัง คิลเนตุกิเตติสวาโพชังเคสัตถเทสญิ เตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจจิงสุตังคเน เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทา เอกถาธัมมราชาปิเขลัญเยนะปิปิริโต จุนดเตเรนะตัญเยวะพนาเปตวานะสาธรัง สัมโมทิตวาจะอปทาธัมมาวุธาสิทานะโส เอเตนะสัจจวเชนะโสติเตโอตุสัพพทา ปะอินาเตจะอปทาตินนัมปิปะเยสิตัง มัคคะหตะกิเลสาวะปัตตานุปติธัมมตัง เอเตนะสัจจวเช สักกัตตัวพุทธรัตนังโอสัทธังอุตตมังวรัง อิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสเปตุขาวุปัสเมนตุเต สักกตัวธัมมรัตนังโอสัทธังอุตตมังวรัง ปริราหูสัพพสมนังธัมมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสเปพยาวุปัสเมนตุเต สักกัตตัวสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรัง อาอุนยังปะอุนยังสังฆเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรกาวุปัสเมนตุเต สิริทิติมติเตโชชยัสสิ มหิติมหาคุณาปริมิตาปุญญาติการาสา สัพพันตรยานิวารณาสมัตตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะ อาสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะ อตุตระสตมังคลานุภาเวนะชพันนะลังสียานุภาเวนะ เกตุมลานุภาเวนะทัสสะปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะ ทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะปะลานุภาเวนะ ยายะธัมมานุภาเวนะ จตุราสีติสหัสสะธัมมขันธานุภาเวนะ นวโลกุตระธัมมานุภาเวนะ อัตถังกิกมัคคานุภาเวนะ อัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลปิญญานุภาเวนะ จตุสัจจญาณานุภาเวนะ ทัสสะปรยานานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพปริตานุภาเวนะ รัตนตยสรณานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโรกัสโสกุปัตวาทุกขโทมนัสสุปายาสา วินัสสันตุสัพพอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกปา ตุยหังสมิชันตุติกายุตาตุยหังโหตุสัตวสจิเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทา อากาสัพพปตะวนะภูมิกังคามหาสมุทา อารักขกาเทวตาสตาตุมเห อ นุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคะลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต โดยพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ โดยบทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ โดยจิตอันตั้งมั่น อาตมาภาพ ขออำนวยอวยพร เพื่อแก่ญาติแก่โยมท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ทุกเพศทุกวัยเฒ่าแก่หนุ่มกำชายหญิงเด็กขา นับแต่นี้ไปข้างหน้าขอศรัทธาพ่อแม่พี่น้อง จงอยู่ปราศจากยังเคราะห์ปีเคราะห์เดือนเคราะห์วันเคราะห์ยาม เคราะห์เมื่อหลับเมื่อตื่นเมื่อยืนเมื่อเตียวเคราะห์เลี้ยวซ้ายแลขวา ความทุกข์ความยากทั้งกายทั้งใจความอดความอยาก จงอย่าได้เกิดมีแก่ศรัทธาท่านผู้ฟังและทุกคน นับตั้งแต่โอกาสนี้ไปข้างหน้า ขอศรัทธาพ่อแม่พี่น้องจงประกอบไปด้วยโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยาม มีอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามสุขกายสบายใจ จำเริญไปด้วยโภคทรัพย์สมบัติแก้วแหวนเงินทองปัจจัยสิ่งของ ไปที่ไหนที่ไหนใต้เหนือตกออกก็มีชัยชนะกลับมา มีโชคมีใจมีโชคมีลาภมีมากาขึ้น เมื่อมีสติปัญญาอยู่กับเนื้อกับตัว ขอศรัทธาจงจำเริญไปด้วยกิจการงานบ่ว่าการค้าการขายหรือการงานต่างๆจงจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อายุวรรณะสุขะพละพรอันล้ำเลิศอันประเสริฐนี้ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกท่านทุกคน เจริญพร ครบ ปัจจุบันบัดเดี๋ยวนี้สิบแปด แต่ว่านี่ญาติโยม กินข้าวง่ายแล้วทุกเจ้าก็อยู่วัด ก็รับ ญาติโยมที่ไปกระทำบุญทานเตียนกัน ก็มีสองหมู่สามหมู่ แล้วก็ออกจากวัดจากวาไปหลังจากที่ฉันเพล ไปทำสามีจิกรรมคารวะ ผู้ง่ายๆสุมาคารวะออกภาษาเข้าภาษาละบ่ได้ นี่เทศกาลเข้าภาษาไปขอสุมาคารวะ ครูบาอาจารย์มหาเถระเจ้า อันมีหลวงพ่อภาคหลวงพ่อจังหวัดรองจังหวัดที่ปรึกษา ภาคที่ปรึกษาจังหวัดตลอดจนครูบาอาจารย์ พระมหาเถระที่หมดวาระในการปกครอง อดีตเจ้าคณะตำบลอดีตเจ้าคณะอำเภอรองอำเภอ แต่ว่านี้ย้ายจากวัดพระสิงห์ ไปที่วัดสวนดอก โอ้ไปถึงพบฝนลงหาบะเละบะเล่นบะบะบะ ลงจากรถก็ห้ำฝนไปเกิ่งกลางจ้องอีกเกิ่ง ขึ้นไปตะวา ไปถึงก็ได้เวลาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด ก็นำไว้พระสวดมนต์เจริญพุทธมนต์เจริญสมาธิภาวนา เพื่อถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เจริญสมาธิภาวนาถวายเป็นพระพรชัยมงคล จบเรียบร้อย <coughs> ก็เปิดหัวข้อการประชุม เกี่ยวกับกิจการงานของคณะสงฆ์ ซึ่งทำมาเป็นประจำหนึ่งบัญชีรายรับรายจ่าย แต่ละวัดแต่ละวาในจังหวัดเชียงใหม่ ปีนี้ รายรับได้เท่าใด การปล่อยสลากได้เท่าใดต้นเงินต้นทองได้เท่าใดผ้าป่ากฐินได้เท่าใด ปล่อยหลวงได้เท่าใด นี่เป็นรายรับ รายจ่ายจ่ายเนี่ยอย่างพ่อง งานปล่อยหลวงจ่ายอย่างพ่องงานนั้นงานนี้จ่ายอย่างพ่องการน้ำกาไฟเสี่ยงไปเท่าใด ตลอดจนจุดสร้างห้างแปง เอาเงินวัดมาใช้จ่ายอย่าง คงเหลือเท่าใดยอดเหลือเท่าใด ก็จะได้ทำรายงานส่งไปสำนักพุทธ แต่จริงเรื่องรายรับรายจ่ายเนี่ย ทุกเจ้าแต่ละวัด ตามกฎระเบียบก็คือส่งคู่วัดคู่วัด อันนี้ก็ ประมาณเดือนหน้านั่นนะ สิงหาเนี่ย ต้องส่งกันต้นเดือนกันยาต้องส่งกันหมด บัญชีรายรับรายจ่าย ก็ให้รีบส่งการสำรวจพระภิกษุสามเณร ว่าในพรรษานี้มีตุเจ้ากี่ตน สามเณรกี่องค์ ทำเป็นลายลักษณ์อักษร ส่งจังหวัดบ่ให้เกินวันที่สามสิบ เดือนกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนั้นก็มีการประชุม เกี่ยวกันคิดสร้างอ้างแผงพุทธมณฑล ที่อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งแต่ละอำเภอก็ได้ร่วมจิตร่วมใจกันคิดสร้างห้างแผง เอาปัจจัยเงินทองที่ไหนมา ก็ลาภสักการะที่ตุเจ้าเพิ่นไปสวดพ่องไปเทศพ่อง แต่ญาติโยมได้ให้ได้หอมพ่อง บางอำเภอสองสามอำเภอรับรับผิดชอบงบประมาณจะเป็นเก้าล้านสิบล้าน จนถึงสามห้าล้านก็มีสี่ห้าอำเภอ หางดงนี่ก็สามล้านถึงสลับปีสันวัตอง เนี่ย ถ้าว่าตุเจ้า มาเก็บสตางค์ไว้พ่อง ก็เอาที่ไหนมาจกมาจ่าย ได้มาจากไหนก็ได้มาจากญาติโยมก็ทำบุญถวายเป็นส่วนตัว ก้าสวดก้าเทศก้านั้นก้านี้จิปะทะ ก็ต้องจกต้องจ่าย ก้าน้ำมูกน้ำมันรถยนต์วิ่งไปวิ่งมา ท่านทั้งหลายลองคิดดูดีๆก้ารักษาตัวตนเข้าห้องยา เอกชนเสี่ยงต่อใด แต่ว่านี่ไปเยี่ยมคนไข้อันเป็นผู้เจ้า บางยายเอกชน สองคืนสองวันหมดไปเป็นแสนตายเกือบสองแสน นั่นแหละญาติโยมก็ต้องจ่าย จะมาเก็บศรัทธาญาติโยมก่อนหายาก เพราะศรัทธาขอตัวแล้วก็บ่แพ้ เกิดเหตุเกิดภัยน้ำท่วมไฟไหม้ที่หันที่นี่พระสงฆ์องค์เจ้า ต้องช่วยกัน การเป็นการตายก็ต้องช่วยกัน อย่างแรกอดีตเจ้าคณะอำเภอแม่แตงวัดหนองลม ทางคณะสงฆ์ทุกวัดเจ้าอาวาสต้องเสียสละ วัดละหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทช่วยกัน ตำบลหนองตองอำเภอหางดงก็เช่นเดียวกันประเดี๋ยวก็มีตู้เจ้าตาย จะเผาวันที่สิบเก้าก็วัดละพันบาทพันบาท สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ปัจจัยได้มาจากไหนจากญาติจากโยมที่กระทำบุญสุนทาน ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาก็ต้องออกออกมาก็ต้องเข้าเข้าก็ต้องออก ออกมันมากกว่าที่จะเข้ามา ฉะนั้นตะวาก็อู้กันประชุมกันเรื่องเหล่านี้ การสร้างพุทธมณฑลต้องอาศัยทุกเจ้า บางอย่างซึ่งเป็นสาวล้าน สิบกว่าล้านเนี่ยญาติโยม จะไปเก็บกันคู่หลังคาเงินนี้ ใครจะพร้อมใครที่จะฮืออันเพิ่นมีนักซึ่งมีปัญหา แต่บางครั้งก็มีแต่แต่มาจี้จี้เอี่ยมันมาหอมเอี่ย เนี่ยใหญ่ ฉะนั้นแต่ว่าประชุมเลิกมา ก็ยังมาทันถึงวัดถึงวาเตื้อ ก็มีท่านสาธุเจ้าฝ่ายธรรมยุทธนิกายอำเภอหางดง มาคารวะมาสุมาคารวะก็บอกพบปะ ขอบคุณนักๆเน้อท่านพระครูเน้อ วัดสักวรอุไลและวัดป่าวัดอย่างหลายวัดด้วยกัน สามสี่วัด ขอบคุณนักๆขอบคุณอะไรอายุวันโนสุขังพลังด้วยเน้อ เนี่ยญาติโยมท่านผู้ฟัง กิจของสงฆ์ก็มีเยอะช่วยเหลือสังคมทำนั้นทำนี้จิปาถะ <coughs> อาตมาภาพตะวามาถึงวัดแล้วก็พอค่ำพอมืด ก็ไม่ได้ไปไหนละจนตราบปัจจุบันประเดี๋ยวนี้นี่ ฉะนั้นศรัทธาสาธุชนญาติโยม ดูเพลินๆเหมือนทุกเจ้าจะบ่มีการบ่มีงานอะไรอย่าง กินแล้วก็นอนนอนลุกมาก็กินเนี่ย บ้านก็บ่ต้องเจ้าเข้าก็บ่ต้องซื้อโอ้ไปว่าเนอะ วัดถึงวันการน้ำกับไฟเท่าใดจะไปเก็บสถาก็เดือดร้อน อย่างวัดหนองตองกับไฟกับแมะเป็นหินเป็นหมื่นบาทพุละ แต่น้ำกับไฟการนั้นการนี้กินกินตานตานช่วยเหลือสังคม ก็ต้องใช้ส่วนตัวเป็นส่วนมากเงินวัดไม่เคยแตะต้อง ฉะนั้นท่านทั้งหลาย ดูเพลินๆก็เหมือนเป็นไปอย่างนั้นเป็นไปอย่างนี้ อันนี้ขอทำความเข้าใจกับญาติกับโยม ที่ฟังรายการนี้ สาธุชนญาติโยม <coughs> องค์ยามหาราชนครเชียงใหม่ ยาสวนดอกตึกสง ในวันที่ สามสิบเนาะสามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมในปลายเดือน และวันที่หนึ่งสิงหา จัดมีการทอดพระป่าเพื่อหากองทุน ไปโรงพยาบาลสงฆ์เป็นค่าข้าวปลาอาหารถวาย กยุกยาดูแลพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ใช่เป็นเพียงแต่ทุกเจ้าเชียงใหม่ มาทั่วประเทศไทย มาทั่วประเทศไทย มารักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์ จังหวัดเชียงใหม่เอานี้ ฉะนั้นใฝ่ใจบุญใจกุศล ท่านทั้งหลายพอเหลือกินเหลือใจจะช่วยก็ช่วยเนื้อ จะตอดพระป่า คณะสงฆ์หางดงคงจะไปวันที่หนึ่งสิงหา ญาติโยมไปจะมาให้มาออมก็ได้ จะไปลืมเนื้อพี่น้องอำเภอสารปีวันที่สิบเก้า รายการคุณภาพชีวิตธรรมสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอสารปี ของหน่วยงานราชการภายในหมายมีด้านพระครู เจ้าคณะอำเภอรองอำเภอเจ้าหน้าตำบลรองตำบล เจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาสภายนอกมีท่านนายอำเภอหน่วยงานองค์กรกำนันผู้ใหญ่บ้าน เทศบาลอบตกลุ่มหนุ่มสาวผู้สูงอายุทุกเพศทุกวัย ปะกันที่วัดเชียงแสนตำบลหนองพึ่ง อำเภอสารปีวันที่สิบเก้าเดือนกรกฎาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนอ เวลาแปดโมงเมื่อคืนปะกันปะกัน เอาละโอ้จ่าไปมาเวลาพอสมควร อายุวันโนสุขังพลังพบกันใหม่ โอกาสหน้าเจริญพร